อะไรยังไงกันบ้างคะ
โอเค ผมแล้วกันครับผมเล่นรับบทเป็นพี่ซันครับผมเป็นประธานบริษัท
สุดแซ่บ
สุดแซ่บด้วยนะ
สุดแซ่บผมรับบทเป็นหนูลินนะครับ ก็ น่ารักเกินวัน ได้ไหม
น่ารักแบ๊วๆไม่มีแรง
ครับหนูล่ะ
ค่ะลูกแก้วนะคะรับบทเป็นทีมเด็กฝึกงานค่ะอยู่กับแก๊งเพื่อนกับลินแล้วก็โยนะคะก็ เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่าจะสนุกสนานขนาดไหนค่ะแต่ว่ารับรองว่าหัวเราะจนกล้ามท้องขึ้นเลย
ค่ะอันดานะคะรับบทเป็นปริมค่ะเป็นพี่หัวหน้าแผนกแล้วก็ค่อนข้างจะดุแล้วก็ น่าจะดุมากอยู่
สุด
ดุมาก
ก็ไปดูกันว่าจะดุขนาดไหนจนน้องร้องไห้หรือเปล่า
โอ้
เอาพี่พีชพูดดังๆหน่อยฮะ
ครับผมพีทวชานะครับรับบทเป็นโยธาครับผมเป็นแก๊ง เพื่อนฝึกงานกับสลินแล้วก็ พิมครับ
พี่เตพูดดังๆหน่อยนะ
นายนนท์รับบทเป็นแซมนะครับเป็นสายลับคอยมาจับผิดพวก สุดแสบทั้งหลายในแก๊งครับ
เราโดน
ก็แสบทุกคนนะ
พี่เจครับพี่เจ
ครับผมเจเจรัฐศาสตร์นะครับรับบทเป็นจุลดิตนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าเด็กฝึกงานที่จะคอยมาตักเตือนเด็กๆพวกนี้ว่าทำอะไรผิดพลาดหรือเปล่าและ ต้องมีอะไรที่น่าสนใจในเรื่องนี้อย่างแน่นอนครับ
พี่พงษ์ครับ
พลิกบทบาทไปเลยนะของคุณพงษ์
ไม่เท่าไหร่นะ ครับผมพงษ์ครับรับบทเป็นชาญครับเลขาของท่านประธานซันนั่นเองครับ
ซึ่งเรื่องที่แล้วเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
บริการ
ของเรานี้เป็นเลขาซึ่ง character ของพงเจก็เป็น character ที่น่าสนใจมากเหมือนแบบเขาเรียกว่าทำให้ทุกคนได้เห็นอีกมุมหนึ่งของการแสดงของทั้งคู่ด้วยครับ
ครับ
สนุกแน่นอนในซีรีส์สนุกแล้วหลังกองสนุกแค่ไหน
โอ้โห
สนุกมาก
ถ้ามีกล้องอีกตัวนึงอะคือซีรีส์อีกเรื่องหนึ่ง
เอาตรงนะถ้าทุกคนมีไมค์จ่อหน้าเนี่ย แย่งกันพูดแล้วนะฮะ ถ้าไม่ติดว่าไมค์มันอยู่ห่างปาก
วันนี้
แล้ว
ดูพูดน้อยๆนะคะ
ก็
คีบอะไรคีบ
ปกติไม่ได้เป็นอย่างนี้
ไม่อยากให้พี่ๆพูดด้วยก็ เหมือนลูกแก้วก็ได้เรียนรู้จากพี่ๆเพื่อนๆในค่ายเยอะแยะมากมายเลยค่ะระหว่างที่ เล่นการแสดงกันเนี่ยเราก็จะแบบมีมุกอะไรที่ทันสมัยหรือคำพูดที่แบบอัปเดตมาแล้วให้แฟนๆได้ฟังเช่นแบบ
ใช่ค่ะ
นี่แหละนี่แหละ
วงเล็บอัปเดตมาแล้ว
อัปเดตมาแล้ว
คือเมื่อก่อนก็ไม่ได้แบบ เรียนรู้ขนาดนี้ก็ได้ความรู้ใหม่ๆแล้วก็เหมือนได้ energy ทีมที่เขาเป็นคนที่แบบสนุกสนานแล้วก็คอยแบบส่งพลังบวกให้กับทุกคนแล้วก็ หนูไม่รู้จะพูดยังไงเลยมันแบบมีความสุขมากๆเลยค่ะที่ได้ทำงานที่เรารักกับครอบครัว Star Hunter ที่เรารัก
เอาจริงๆทุกคนเป็นหัวโจก เหมือนเด็กหัวโจกทุกห้องมารวมกันใช่
เป็นแสบคนละเรื่อง
เหมือนพี่แบบว่าโดนชาได้ฉันโดนแกล้งใช่ไหมฉันเอาคืนอะไรเงี้ยหาพวก
คือนี่คือแม่ช่างหน้าช่างผมสไตลิสต์คือไล่ทุบตีเด็กๆดูยิ่งนิ่งยิ่งนิ่งอะไรเงี้ยเหมือนแบบ
จับปูใส่กระด้ง
ใช่แล้วแม่คือมาไล่จับเด็กเหมือนเราเป็นลูกเขาเป็นรุ่นลูกเขาอยู่แล้ว ก็เหมือนแบบเขาก็เอ็นดูในกองนะฮะก็สนุกดี enjoy ครับ
เราก็สามารถติดตามเบื้องหลัง
ใช่ครับคือไม่เรายังไม่เห็น EP 1เลยเราไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง แต่ว่าเบื้องหลังอ่ะด้วยความที่เราแบบเขาเรียกว่า เห็นพี่ๆเขาถ่ายตลอดเวลาเรารู้สึกว่าโห
สนุก
เบื้องหลังน่าจะตลกมากเลยครับก็ฝากทั้ง EP 1ด้วยแล้วก็เบื้องหลังด้วยนะครับ
ครับผมจริงๆ เรื่องนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่อุดจุดบอดที่เราเคยผ่านมาแล้วเนาะก็ผ่านมาแค่หนึ่งเรื่องแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราได้รับบทเรียนเยอะมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เรารอคอยมาระยะประมาณ2 ปี 2 ปีนิดอะไรเงี้ยฮะรู้สึกว่าเป็นการรอคอยที่คุ้มค่า เพราะว่าสำหรับพวกเราเรารู้สึกว่าเราอุดจุดบอดให้ได้มากที่สุด แล้วก็ perfect ให้มากที่สุดแล้ว อยู่ที่แฟนคลับแล้วก็อยู่ที่ทุกคนแล้วว่าจะชอบไหม แล้วก็เราก็หวังว่าทุกคนจะชอบใช่ครับ
เรื่องนี้มันเป็นรักแรกของหรือว่าเป็นรักก่อนหน้านี้แล้วมาพบกันอีกครั้งเพราะว่าที่เห็นมีพญานาคมีอะไรยังไง
ตลอดไปนี่ใช้คำว่าตลอดไปเลยไหม
เขาเรียกว่า Destiny แต่ว่าเป็น Destiny ตั้งแต่เมื่อไหร่ คือผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนเขาเรียกว่าน่าจะมีความรักหลายรูปแบบ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยก็จะนำเสนอความรักหลายรูปแบบเช่นกัน แต่ละคู่เนี่ยก็จะมีความรักที่แตกต่างกันไป แล้วก็การเจอกันหรือว่าการได้พบรักกันเนี่ยก็จะแตกต่างเช่นกัน อย่างที่ได้เห็นใน pilot เล็กๆน้อยๆเราก็จะมี part ของอดีตชาติด้วย ก็จะเป็นความรักที่เขาเรียกว่าผูกมัด หรือว่าผูกติดมาตั้งแต่อดีตชาติหรือเปล่า เราต้องพยายามจะมาคลายปม ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมารู้กันว่ามันคืออะไรบ้าง
ใช่อยากให้ทุกคนดูจริงๆ เพราะว่าทุกคนปีน skill ที่สูงขึ้นมากๆ แล้วอย่างอะสมมติอย่างพี่เจ ทุกวันที่จะต้องตื่นมาถ่ายในกองนะฮะเขามานอนไม่หลับเพราะว่าพรุ่งนี้ก็ต้องไปปีนขึ้นให้สูงขึ้นอีกทำให้ดีขึ้นอีกทุกอย่างมันต้อง perfect อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นทุกคนไม่ดูไม่ได้จริงๆแล้วพอทุกคนเริ่มปีนไปให้สูงทำให้ดีขึ้นอะไรเงี้ยทุกอย่างมันก็จะมีมวลของความตั้งใจ มีมวลของความแบบ พิถีพิถันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันออกมาดีมากๆ เรามั่นใจว่า EP 1ทุกคนจะชอบครับ
แล้วผม
ถึง EP 12ด้วยอะ
ผมกล้าพูดได้เลยว่าแบบเรื่องเนี้ยมันทำให้ผมมีความเป็นนักแสดงแบบ มากขึ้นไปอีกทำให้เรากล้าพูดได้เต็มปากเลยว่าเฮ้ยเราคือนักแสดงนะคือมันมีหลาย ๆ skill หลาย ๆ ความสามารถ เพิ่มเข้ามาทำให้เราเรียนรู้แล้วก็เติบโตไปกับมัน มันทำให้เราแบบเขาเรียกว่าอยากจะได้รับบทที่ท้าทายมากขึ้นต่อๆไป ก็ขอบคุณโอกาสนี้มากๆนะครับ ที่มอบให้กับพวกเรา
อยากให้แต่ละคู่มาการันตีความแซ่บของแต่ละคู่ไปก่อน
เอาล่ะ
เอาฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ก่อน
เริ่มจากยู
ก็เห็นแล้วนิดนึงเนาะ
ก็
รั้วยัง
เห็นหรือเปล่า
ขนาดรั้วยังแซ่บเลยอะ
มันมาวิเดียวเองนะ
มาแค่ไม่กี่วิแต่ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกอะไรนะ spoil เล็ก ๆ แต่ก็ไม่รู้ว่าไอ้คนที่อยู่ในกล้องหรือว่าในฉากนั้นอะเป็นใครกันแน่ อาจจะเป็น คุณ
ข่าวมาว่าคุณ แซ่บ
อุ้ย
ได้ข่าวเก่งนะ
ได้ข่าวเก่งไม่อย่าให้คนนี้พูดเยอะเดี๋ยว spoil แต่ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ทุกคู่ผมบอกเลยว่ามีเขาเรียกว่าหลายรสชาติให้ทุกคนเนี่ยได้ติดตามอย่างแน่นอนครับ
อ่ะ
คู่ของเราก็จะเป็นเขาเรียกว่าจากที่เคยฮอตสุดแซ่บมาแล้ว เรายังคงความฮอตอยู่นะครับ เพราะว่าก็รู้สึกว่าแฟนๆน่าจะยังชอบ แต่สิ่งที่เราเพิ่มเข้ามาก็คือความโรแมนติก
พิถีพิถันมากขึ้น
ความ กุ๊กกิ๊กน่ารักมากขึ้นนะครับ ก็อยากจะบอกว่าใครที่แบบทานข้าวไปด้วยดูเราไปด้วยเนี่ยบอกเลยนะระวังมันจะหวานเกินไป
เดี๋ยวคุณหมอเรียกพบนะอินซูลินเกิน
ครับ
ค่ะก็สำหรับคู่ลูกแก้วกับพี่อันดานะคะ จากดราม่าพี่วาคารักหนูได้ไหมสู่แบบ comedy
ใช่ค่ะ
ทุกคนเคยได้ยินไหมคะตือเท่านั้นที่ครองโลก อันนี้ไม่ได้ขิงนะ
แล้วครองได้จริงไหม
ฮะอะไรนะคะ
ครองได้จริงไหม
ก็เชื่อว่าครอง
แต่ว่าอันนี้จะดูเป็นรักที่โตขึ้นค่ะ มีการแบบเหมือน ไตร่ตรองในการกระทำอะไรสักอย่างมากขึ้น
พี่รู้ไหมผมอยู่ที่กองอ่ะ
ค่ะ
ผมพูดกับอันดาลูกแก้วตลอดเลยว่าทำไมสวยขึ้นจังแบบมันสวยขึ้นมาเพราะเราเห็นตั้งแต่ day one ที่เขาแบบออดิชั่นคอสมออะไรเงี้ยจนวันนี้เรารู้สึกว่าเขาแบบสวยขึ้นมากรู้สึกว่ามันมีออร่าที่จับในตัวเขาแล้วก็ คือไม่พูดไม่ได้เลยก็ต้องพูดออกมาว่าเฮ้ยสวยขึ้น
คือนั้นก็ต้องพูดนะคะว่ามีไอดอลเป็นพี่แบงค์
ใช่
งั้นพูดได้ไหมว่าแฟนคลับคนแรกของคอสมอสคือแบงกี้นะ
นั่น
เรื่องจริงนะเรื่องจริง
ใช่ค่ะคือพวกหนูเรียนรู้จากพี่เขาเยอะมากเวลาไปกองคือนอกจากที่พี่เขาจะเล่นให้ดูแล้ว แต่พี่เขาแบบหนูกังวลอะไรเงี้ยไปถามได้ว่าแบบนี้ลองแบบนี้ไหมอย่างนี้ดีไหม
ใช่ค่ะก็เหมือนกับในทุกทั้งซีนเลยทุกซีนนะคะ ก็จะมีการแบบว่าเออน้องลองแบบนี้สิลองแบบนั้นสิแล้วเหมือนพวกเราได้แบบเสนอไอเดียคิดที่แบบสร้างสรรค์ช่วยกัน ก็เลยผสมความเป็นตัวเองแล้วก็ หลาย ๆ อย่างค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเรื่องนี้แหละ นี่แหละ นี่แหละ
นี่แหละนี่แหละ
ที่สุดนี่เลยจึ้งมากค่ะ การันตีค่ะ
เออ
ครับผมอะไรนะครับ ยาว
การันตีความ
แซ่บของคู่เราหน่อย
แซ่บแค่ไหน
ไม่พูดไม่ได้เลย เพราะว่าคู่เรานี่คือมี conflict หลายอย่างครับ อยากให้ทุกคนไปติดตามเส้นเรื่องของเราก็ค่อนข้างน่าสนใจครับ แล้วก็ มีฉาก NC เนาะใช่ก็คือเป็นครั้งแรกของผมใช่ครับ แล้วก็พี่เตก็เคยผ่านมาแล้วก็ ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นใช่ แล้วก็ อยากให้ทุกคนติดตามดูฉากนี้แล้วก็ เป็นชลาลัย SunsetxVibes
ก็ฝากพวกเราด้วยนะครับคู่น้องใหม่อย่างเตพีทนะครับ ก็ รับรองว่าแซ่บไม่แพ้คู่แบบคนอื่นเลย ขอบคุณครับ
ตื่นเต้นอยู่ไหมตอนนี้ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นอยู่
ตื่นเต้นอยู่จริงๆต้องเจียวจ้ากว่านี้นะ
ทุกคนตอนนี้นิ่งมากเลย
เกินอ่ะ
ก็สุดท้ายนะครับ ก็อยากจะบอกสั้นๆว่า เพชรไม่ใช่ครับพูดใหม่ อยากจะบอกสั้นๆว่า พริกที่เผ็ดที่สุดในโลกนะครับ มีชื่อเรียกว่าเพียงชลาลัยนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับซีรีส์เรื่องใหม่ของพวกเรานะครับ เพียงชลาลัย Sunset X Vibes นะครับ ก็จะ on air ทุกวันเสาร์นะครับ เวลา 5 ทุ่มตรงทางช่องวัน 31 นะครับ แล้วก็เวอร์ชัน uncut นะครับ คือเป็นเวอร์ชันที่แซบใส่พริกใส่มะนาวเข้าไปเปรี้ยวเผ็ด คือแซบขึ้นมากเลยไง ใครที่ชอบเวอร์ชันนี้ก็สามารถดูได้ทางแอปพลิเคชัน iQIYI หรือว่า www.iq.com ครับ
insert ครับมาขยับเข้ามาครับขยับเข้ามาครับ
ขยับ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 
แพรแป๊บนึงไปแล้วเหรอ
รีบไปไหนครับให้อยู่ก่อน
ไม่ร้องเพลงแอเรียลให้ฟังแล้ว
รีบไปไหน